นิวสวิฟอย่างสวยผ่อนเริ่มต้น สี่พัน ไปดูกันเลยป๊อดงามบ่พี่น้อง
งามมากเลย
<laughs> งามบ่
ไฟก็งามแล้ว
อุ้ย
หลงเสน่ห์ไฟ
ป๊อด นิวสวิฟโฉมปีสิบเก้าผ่อนเริ่มต้น สี่พัน ไฟนะเขาเรียกว่าอะไรส่องอ่าส่องสว่างกลางวัน
อ่า
daylight เอออะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวอะไร ทำมิ่งไร
เออทำมุงทำมิ่งอะไรไม่รู้เอออ้าวเบิ่งเลยปุ่ม push start เกียร์ออโต้ ป๊าด
สั่งว่าปาดแห้งเถอะเนาะ
ป๊าดงามแท้จากโลสิยะ
สี่หมื่นโล
สี่หมื่นโล
ครับ
นะมาเนี่ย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  ป๊าดล้อไม่หยังไม่ <laughs> ล้อไม่หยังไม่สวิฟ
เออ
สีนี่เง่าตาแตก
ครับ ปาดจริงปะล่ะ
เบิ่งมานี่เบิ่งนี่เบิ่งท่อเบิ่งท่อท่อคน
ปา
ป๊าด
ด โอ้ยปาดหลายเนาะ
ชุดแต่งรอบคันท่อคู่ฟรีดาวผ่อนสี่พัน
ครับ ครับ
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งหลัง ป๊าด
นี่อย่างไรอีกอ่ะ
ไม่เด้
โอ้
นะ สวยงาม
ครับ ตาใส่เถอะวะ
ไม่กิบเลย ล้อไม่ยางไม่ อาร์ อี สามศูนย์ ยิ่งกว่ามินิคูเปอร์อีก
อือหือ
นะฟรีดาวพี่น้อง
มินิบอกก่อนบ่ได้ราคานี่หรอกได้มินิ
เมื่อวะ
เออ
ดาวศูนย์บาทปีแรกผ่อนแค่สี่พันบาทโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดสองศูนย์มันยอดมาก
สองถุง
เออแผ่นพุงแผ่นเพจอยู่ครบ
ครับ
ติ๊กเกอร์อยู่ครบ
ครับ
รถมันเพิ่งเคลือบแก้วมาหรือเปล่าวะคือเง่าตาแตกแท้
ลุง ลุงล่ะ
ฮะ
ลุง
ลุงอะไรเขาเกี่ยวอะไรกับลุง
หาแนวเกี่ยวไปละ
อ้าวสวยงาม นะเบื้องหน้า ปาดคือไม่ได้ปะนี่
สร้างว่าปาดแห้งเถอะเนาะ
นะ เดี๋ยวเบิ่งของเครื่องพี่น้อง งามบ่
งาม
เออ อ้าวฟรีดาว จบศูนย์บาทปีแรกผ่อนสี่พันปีที่สองหกพันไปปลายตลอดสัญญา
ปีที่สาม
ปีที่สามปล่อยยึดรถสู นะ เครื่องมันนี่นะ ปาดปาดขี้นุอ่าเขาเรียกว่าขี้ดินหรือว่า บ่มีสนุงสนิมเลย
ครับ
ไม่แห้ง นะผู้ขับรถไม่มันมีสนิมกูไม่กล้าซื้อหรอกเว้ย ขับรถไม่มันมีสนิมก็ไม่กล้าซื้อหรอก นะอ่ะลองแก้ม มาพิสูจน์ก็ สังเกตที่นิ้วไอ้เสียม
ครับ เป็นอะไร
เออ สังขางแม่ง
อ๋อ
ให้ดูหัวน็อตไม่ถอดเอ้ย
อ๋อ
ฝาโปงฝาโปง เครื่องนิ่ง ถ้าสายพานไม่วิ่งเนี่ยกูไม่รู้เลยว่าสตาร์ทเครื่องอยู่เนี่ย ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย
ไม่ได้ยินเลย
ใช่
แสดงว่าเจ้าหูไม่ดีแล้ว
<laughs> เอ้าปาดซูซูกิสวิฟชุดแต่งรอบคัน สเกิร์ตรอบคัน แม็กใหม่ยางใหม่ท่อคู่ ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทโฉมปี สองพันสิบเก้า ปีแรกผ่อน สี่พัน ปีที่สอง หกพัน ไปปลายตลอดสัญญา วิธีการจองครับ แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามา ส่งบัตรประชาชน เบอร์โทร ที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับน้อง พิมพ์คำว่า
สุดเข้าไปเสม
พิมพ์คำว่า
แจ๋วเข้าไป
พิมพ์คำว่า
จวด
พิมพ์คำว่า
ไอ้เสมจัดให้
โอ้โห แชร์ไปวัยรุ่น แก้ว อุ้ยหล่อเงาตาแตก <laughs> อุ้ยหล่อมากคันนี้หล่อมาก